เมื่อซอมบี้นั้นหลงรักสาวสวย เรื่องราวของความรักตายซากถึงได้เกิดขึ้น ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแมลงหนังและอยู่กับผมแอดมินเมเนตแมลงหนังสตูดิโอภูมิใจนำเสนอการสปอยหนังที่มีชื่อเรื่องว่าซอมบี้ที่รัก แต่ก่อนที่จะไปรับฟังขอแจ้งข่าวดีให้แฟนๆช่องแมลงหนังได้ทราบ ซึ่งในตอนนี้ช่องแมลงหนังได้เปิดให้คุณผู้ชมได้ลุ้นรับของที่ระลึกจากช่องแมลงหนังโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ใต้คลิปคอมเมนต์ไหนโดนใจรับไปเลยของที่ระลึกจากช่องแมลงหนัง จับรางวัลหาผู้โชคดีทุกๆ 500 Subscribe อย่าลืมเข้าไปร่วมสนุกกันเยอะๆ ผู้โชคดีอาจเป็นคุณก็ได้ ถ้าพร้อมกันแล้วขอเริ่มสปอยเลยละกัน เปิดมาฉากแรกจะเห็นว่าตัวหนังได้เล่าถึงโลกที่เต็มไปด้วยโรคระบาดที่สามารถทำให้คนนั้นกลายเป็นซอมบี้ได้ ซึ่งไอ้โรคระบาดนี้มันระบาดมาบนโลกกินระยะเวลายาวนานถึง 8 ปีด้วยกัน ไม่ว่าสถานที่ใดที่เคยมีคนพลุกพล่าน ตอนนี้ก็เต็มไปด้วยฝูงซอมบี้ ซึ่งตัวหนังได้พาเราไปที่สนามบินแห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยซอมบี้ พวกเขานั้นเดินไปเดินมาแบบไร้จุดหมาย โดยซอมบี้ในหนังเรื่องนี้นั้นมีด้วยกันอยู่ 2 ประเภท ประเภทแรกก็คือพวกซอมบี้ที่เป็นซอมบี้ทั่วไป ส่วนประเภทที่ 2 ถูกเรียกว่าโมนี่ พวกนี้นั้นเป็นซอมบี้ประเภทกลายพันธุ์ โดยร่างกายของซอมบี้ประเภทนี้จะมีลักษณะคล้ายๆซากศพ พวกมันนั้นกินทุกอย่างที่ขวางหน้า โดยซอมบี้ทั้งสองประเภทนั้นใช้ชีวิตแบบต่างคนต่างอยู่ โดยพวกเขานั้นเป็นเพียงเพื่อนร่วมโลกกันเท่านั้น แต่ในกลุ่มซอมบี้พวกนี้ยังมีซอมบี้ตัวหนึ่ง เขานั้นเป็นซอมบี้ที่มีหน้าตาที่หล่อเหลา แถมยังมีพฤติกรรมและความรู้สึกที่แตกต่างจากตัวอื่น เอาเป็นว่าขอเรียกซอมบี้ตัวนี้ว่าซอมบี้พระเอกแล้วกัน ซึ่งซอมบี้ตัวนี้ก็มีซอมบี้อีกตัวหนึ่งที่เป็นเพื่อน โดยพวกเขามักจะสื่อสารกันด้วยเสียงแปลกๆ เช่นเอออาแต่เท่าที่ฟังมันจะมีอยู่2คำที่ฟังได้ค่อนข้างชัดเจนก็คือคำว่าเมือง และก็คำว่าหิว ซึ่งถ้าหากว่าพวกเขานั้นสื่อสารกันด้วย2คำนี้ กลุ่มซอมบี้จะรู้ได้ทันทีว่าพวกเขานั้นจำเป็นที่จะต้องออกไปล่าอาหารกันแล้ว โดยการล่าอาหารของซอมบี้พวกเขานั้นจะเดินกันไปเป็นกลุ่ม เพราะบริเวณด้านนอกนั้นยังมีพวกมนุษย์ที่จ้องจะระเบิดหัวพวกเขาในทุกเวลาที่พวกเขานั้นเจอพวกซอมบี้ทางด้านพวกมนุษย์ที่ยังไม่ติดเชื้อซอมบี้พวกเขาได้สร้างกำแพงขนาดใหญ่เพื่อแบ่งเขตแดนระหว่างซอมบี้และก็มนุษย์ภายใต้การกำกับดูแลของผู้พันคริสจิโอซึ่งการกักตัวเองอยู่หลังกำแพงทำให้พวกเขานั้นไม่สามารถหาอาหารหรือว่าทำการผลิตปัจจัยต่างๆในการใช้ชีวิตได้จึงจำเป็นจะต้องส่งคนหนุ่มคนสาวนั้นออกไปหาอาหารและเสบียงมาให้กับพวกที่อยู่หลังกำแพงแต่การที่จะออกไปยังด้านนอกเพื่อเผชิญหน้ากับฝูงซอมบี้นับร้อยมันก็ต้องส่งคนมีฝีมือและคนเก่งนั้นออกไปโดยการออกไปหาเสบียงครั้งนี้นำทีมโดยลูกสาวของผู้พันคริกจิโอเธอมีชื่อว่าจูรี่โดยมีแฟนหนุ่มของเธอนั้นติดตามไปด้วยเขามีชื่อว่าแพรรี่ซึ่งแพรรี่นั้นเป็นคนที่หัวรั้นและมีนิสัยที่ค่อนข้างเป็นผู้นำนอกจากนั้นยังมีเพื่อนสาวของจูรี่อีกคนที่ร่วมเดินทางออกไปหาเสบียงในครั้งนี้พวกเขานั้นเดินทางออกจากค่ายกักกันแล้วก็เจอกับห้องเสบียงขนาดใหญ่ซึ่งในขณะที่พวกเขานั้นกำลังเพลิดเพลินอยู่กับการหยิบเสบียงและยารักษาโรคใส่กระเป๋าแต่เพื่อนสาวของจูลี่ก็ได้ยินเสียงบางอย่างนั้นดังออกมาจากข้างหลังห้องเธอจึงได้รีบตะโกนบอกกับจูลี่จูลี่ได้ยินดังนั้นเธอจึงรีบบอกให้ทุกคนรีบออกไป แต่ด้วยความหัวรั้นของแพรรี่ทำให้เขานั้นไม่ยอมออกไป เขานั้นบอกกับทุกคนว่าเราต้องทำภารกิจนั้นให้สำเร็จ และเอาเสบียงกลับไปยังค่ายกักกันให้ได้มากที่สุด แฮร์รี่นั้นพูดยังไม่ทันจบประโยค ก็มีฝูงซอมบี้นั้นบุกเข้ามา และหนึ่งในซอมบี้พวกนั้นมันก็คือซอมบี้หน้าหล่อ หรือซอมบี้พระเอกของเรานั่นเอง ซึ่งขณะนั้นจูลี่และก็เพื่อนสาวของเธอก็ช่วยกันยิงสกัดฝูงซอมบี้ไว้ ในจังหวะที่จูลี่นั้นยิงปืน ซอมบี้พระเอกก็ได้เห็นนางเอกเป็นครั้งแรก เขานั้นตกหลุมรักนางเอกเขาอย่างจัง และในช่วงชุลมุนนั่นเอง พระเอกซอมบี้ก็ถูกแฮร์รี่แฟนของนางเอกได้ยิงที่หน้าอกทำให้เขานั้นเข้าจู่โจมแฮร์รี่ในทันที โดยซอมบี้พระเอกก็ได้กินแฟนของนางเอกเข้าไป ซึ่งในช่วงจังหวะที่เขานั้นกินสมองของแพรรี่ทำให้เขาได้สัมผัสอะไรบางอย่าง รวมถึงความทรงจำและความรู้สึกดีๆของแพรรี่ และการที่ซอมบี้พระเอกนั้นต้องกินสมองของมนุษย์ และถ้าหากว่าไม่กินสมองของพวกเขาเข้าไป คนที่ถูกพวกซอมบี้นั้นกัดก็จะกลายเป็นซอมบี้เหมือนกัน และอีกอย่างหนึ่งที่ซอมบี้พระเอกนั้นไม่เหมือนซอมบี้ตัวอื่น เพราะเขานั้นเลือกกินเฉพาะสมอง มันทำให้เขาสัมผัสได้ถึงความเป็นมนุษย์อีกครั้ง และตรงจุดนี้เองที่ทำให้ซอมบี้พระเอกนั้นแตกต่างจากซอมบี้ทั่วไป เพราะเขานั้นอยากสัมผัสความเป็นมนุษย์อีกครั้ง และการที่พระเอกซอมบี้นั้นกินสมองของแพรรี่เข้าไปทำให้เขานั้นได้ความทรงจำบางส่วนของแพรรี่ติดมาด้วย รวมถึงภาพเหตุการณ์ต่างๆ ในขณะที่ฝูงซอมบี้ของพระเอกกำลังเข้าขย้ำคนอย่างเมามัน ซอมบี้พระเอกของเราก็หาวิธีที่จะช่วยนางเอกออกจากที่นี่ ซอมบี้พระเอกนั้นพยายามสื่อสารกับจูลี่ให้เธอนั้นอยู่เฉยๆ ในขณะที่มนุษย์คนอื่นนั้นถูกซอมบี้จับกินไปจนหมด ซอมบี้พระเอกได้เอาเลือดมาทาไปทั่วตัวและใบหน้าของจูลี่ เพื่อให้ซอมบี้ตัวอื่นนั้นไม่ได้กลิ่นของมนุษย์ จากนั้นซอมบี้พระเอกก็ได้พาจูลี่ไปยังที่พักส่วนตัวของเขา ซึ่งเป็นเครื่องบินโบอี้ขนาดใหญ่ ในช่วงที่ทั้งคู่นั้นอยู่ด้วยกัน พวกเขาก็ได้สนิทสนมกันมากขึ้น ซอมบี้พระเอกได้ทำกิจกรรมหลายอย่างร่วมกับนางเอก เช่นการฟังเพลง หรืออ่านหนังสือ แต่เขาก็ยังไม่ลืมที่จะปลุกความทรงจำที่นางเอกนั้นมีให้กับแฮร์รี่ ซึ่งตัวพระเอกก็ได้เก็บซากสมองแฮร์รี่นั้นติดมาด้วย เวลานางเอกหลับเขาก็ได้เอาขึ้นมากิน เพื่อที่จะได้รับรู้ถึงความรู้สึกการเป็นมนุษย์ และก็จะได้รู้ถึงเรื่องราวของจูดี้และก็แฮร์รี่ ซึ่งในช่วงเวลาที่พวกเขานั้นอยู่ด้วยกันบนเครื่องบินมันก็ผ่านไปหลายวันทำให้จูดี้นั้นเริ่มสังเกตเห็นว่าพระเอกรับรู้ในสิ่งที่เธอนั้นพูด เธอจึงได้พยายามถามชื่อเขา แต่ด้วยความที่เขานั้นเป็นซอมบี้ เขาจึงได้แต่พูดว่า อา อา สุดท้ายนางเอกเลยตั้งชื่อพระเอกว่าอาหนึ่งในความทรงจำที่อานั้นได้มาจากการกินสมองแฟนของนางเอก ก็คือภาพเหตุการณ์ที่แพรรี่และก็นางเอกนั้นออกไปตามหาพ่อของแพรรี่อย่างนอกกำแพง เพราะเนื่องจากพ่อของแพรรี่นั้นหายไปหลายวัน แต่กลายเป็นว่าคนงานและพ่อของแพรรี่นั้นกลายเป็นซอมบี้และไล่งับแพรรี่และก็ตัวของนางเอกทำให้เธอนั้นจำฝังใจ สิ่งที่อานั้นพอจะทำให้นางเอกนั้นหายกลัวได้ ก็คือการดูแลและเอาใจใส่นางเอก เช่นการห่มผ้า หาอาหารมาให้กินทำให้จูลี่นางเอกของเรานั้นถึงกับงงว่าซอมบี้ตัวนี้ทำไมไม่เหมือนซอมบี้ตัวอื่น เมื่อทั้งคู่นั้นสนิทกันมากขึ้นทำให้จูลี่นั้นพยายามจะหาทางกลับบ้าน เธอได้ออกอุบายว่าเธอนั้นหิวทำให้อานั้นต้องออกไปหาอาหาร จากนั้นจูลี่ก็พยายามหนีแต่ปรากฏว่าฝูงซอมบี้แถวนั้นได้กลิ่นมนุษย์ของจูลี่ พวกมันจึงวิ่งไล่ตามเธอ แต่โชคยังดีในจังหวะนั้นที่อานั้นได้เข้ามาช่วยเธอไว้ได้ทัน และอาก็ได้ใช้วิธีเดิมโดยการเอาเลือดมาป้ายที่หน้าของนางเอกรวมถึงที่เสื้อ และสอนให้จูลี่นั้นเดินแบบซอมบี้ทำให้จูลี่นั้นรอดพ้นจากการถูกกินจากพวกซอมบี้ที่หิวกระหาย พวกเขาได้กลับไปใช้ชีวิตบนโบอี้เครื่องบินอีกครั้ง แต่จูดี้ก็ยังมีความรู้สึกว่าเธอนั้นอยากกลับบ้าน เธอจึงได้ขอร้องอาให้พาเธอกลับบ้าน อาจึงได้บอกกับจูลี่ว่าเธอเพิ่งมาถึงที่นี่ ถ้าหากเธอไปในตอนนี้มันจะทำให้พวกซอมบี้ตัวอื่นนั้นสงสัย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรออีกสัก 2-3 วัน ในช่วงเวลาหลังจากนั้นทั้งคู่นั้นอยู่ด้วยกันตลอด มันทำให้หัวใจของอาที่เคยตายซ่านั้นกลับมาเต้นอีกครั้ง อีกทั้งอายังพูดได้อีกด้วย แต่เขานั้นก็ยังพูดแบบเชื่องช้า แต่ถึงจะมีความสุขยังไง นางเอกก็ยังมีความต้องการที่จะกลับบ้าน เธอจึงได้หนีอาลงจากเครื่องบินไปอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนทุกครั้งพวกซอมบี้นั้นรู้ว่านางเอกนั้นคือมนุษย์ทำให้พวกนั้นพยายามจับนางเอกกิน แต่ในจังหวะนั้นอาก็ได้เข้ามาช่วยเหลือชีวิตนางเอกไว้ทัน ซึ่งหนึ่งในซอมบี้ที่เป็นเพื่อนของพระเอกก็ได้บอกว่าให้กินนางเอกซะ เพราะเธอนั้นเป็นมนุษย์ และมนุษย์ก็เป็นอาหารให้กับพวกเรา แต่ในช่วงจังหวะความโชคร้ายก็เข้ามาถึง พวกโบนี่นั้นโผล่มาพอดีทำให้อานั้นต้องพาจูดี้นางเอกของเรื่องนั้นหนี โดยมีพวกโบนี่นั้นตามมาติดๆแต่ซอมบี้เพื่อนของพระเอกก็ได้มาช่วยชีวิตพวกเขาไว้ โดยการขับรถมาชนพวกโบนี่ ซอมบี้ตัวอื่นที่เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พวกเขาจึงได้หลีกทางให้กับอาและก็นางเอกได้หนีไป พวกเขาได้ขับรถมาเรื่อยๆ และมาจอดพักที่บ้านหลังหนึ่ง และในคืนนั้นเองอาก็ได้สารภาพกับจูลี่ว่า เขาเป็นซอมบี้คนที่ฆ่าแพรรี่แฟนของนางเอก จูลี่เธอไม่ว่าอะไร แต่ดูเหมือนว่าเธอกำลังรู้สึกผิดหวังเล็กน้อย แต่จู่ๆอาก็เผลอหลับไป และเป็นครั้งแรกที่เขานั้นฝันขึ้นมา ซึ่งโดยปกติแล้วซอมบี้นั้นจะไม่หลับไม่นอน รวมถึงไม่มีการฝันด้วย พออานั้นตื่นขึ้นมาปรากฏว่าจูลี่เธอได้หายตัวไปแล้ว อารู้สึกผิดหวังที่จูลี่นั้นทิ้งเขาไป เขาจึงได้เดินกลับไปยังแดนซอมบี้และหาเพื่อนของเขา แต่ในระหว่างทางมันเกิดฝนตกขึ้นมาทำให้อานั้นเดินลุยฝน และเป็นครั้งแรกที่อานั้นรู้สึกหนาว ซึ่งตลอดระยะเวลาที่เขาเป็นซอมบี้เขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อน ช่วงที่อานั้นกำลังเดินกลับไปยังบ้านซอมบี้ของเขา อาก็ได้เจอกับฝูงซอมบี้ และหนึ่งในนั้นก็มีเพื่อนซอมบี้ของอานั้นอยู่ด้วย เพื่อนซอมบี้ของอาก็ได้เล่าให้อาฟังว่า พวกเขานั้นถูกโบนี่นั้นไล่ล่า เลยต้องออกตามหาอา แต่สิ่งที่มันแปลกไปกว่านั้น คือซอมบี้ทุกคนนั้นเกิดนึกถึงภาพเก่าๆ ในช่วงที่พวกเขานั้นเป็นคน เมื่ออาได้ฟังเพื่อนซอมบี้นั้นเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้อานั้นคิดว่าเขาจะต้องนำเรื่องนี้ไปบอกกับจูลี่ ว่าพวกเขาและซอมบี้ทุกตัวนั้นเริ่มมีความรู้สึก โดยอานั้นแอบลอบเข้ามาในเมือง เขานั้นมาตามความทรงจำของแพรรี่ ตัดฉากมาที่นางเอก จูรี่นั้นกำลังคุยอยู่กับเพื่อนของเธอ แต่ยังไม่ทันที่เธอจะเล่าไปถึงไหน ก็ได้ยินเสียงเรียกจากอา ดังมาจากบริเวณหน้าบ้าน จูรี่จึงได้ตะโกนถามอาว่านายมาทำอะไรที่นี่ อาจึงได้บอกว่าฉันนั้นคิดถึงเธอ อาได้ดึงจูลี่เข้ามากอด จูลี่ก็ได้บอกว่าฉันก็คิดถึงนายเช่นกัน และการที่ฉันมาหาเธอที่นี่ เพื่อที่จะมาบอกว่า ซอมบี้ที่เป็นเพื่อนของเขานั้นกำลังจะเปลี่ยนเป็นมนุษย์ พวกเขานั้นเริ่มมีความรู้สึก เริ่มมีความทรงจำเก่าๆนั้นกลับมาทำให้จูลี่และเพื่อนของเธอพยายามคิดว่าจะทำยังไง ให้คนนั้นไม่รู้ว่าอานั้นคือซอมบี้ พวกเธอได้จับอานั้นมาแต่งหน้าเพื่อให้เหมือนมนุษย์มากที่สุด และเธอก็ได้แอบพาอานั้นเข้าไปในค่ายกักกัน เพื่อจะพาอาไปพบกับผู้พันเกรมิโอพ่อของเธอบอกความจริงกับเขาว่าอานั่นคือซอมบี้ที่กำลังจะกลับกลายเป็นคน แต่พ่อของจูลี่นั้นกลับไม่เชื่อ แถมเขายังพยายามใช้ปืนนั้นระเบิดหัวอาอีกต่างหากทำให้จูลี่นั้นต้องพาอาหนีกลับไปยังโลกของซอมบี้อีกครั้งและทำให้พวกเขานั้นถูกพวกโบนี่ไล่ล่า และพวกเขาก็หนีไปถึงทางตัน ซึ่งด้านหลังนั้นเป็นประตูบานใหญ่ ด้านล่างนั้นเป็นเพียงสระน้ำ พวกเขานั้นไม่มีทางเลือก พวกโบนี่ก็ไล่ตามพวกเขานั้นมาติดๆทำให้จูลี่และอาตัดสินใจกระโดดลงยังด้านล่าง ซึ่งมีน้ำอยู่ โดยอาได้กอดร่างของจูดี้ โดยเอาร่างของเขานั้นอยู่ด้านล่าง และให้จูลี่นั้นอยู่ด้านบน อาได้รับแรงกระแทกจากน้ำด้านล่างอย่างเต็มๆ แต่พวกโบนี่ก็ไม่กล้าที่จะกระโดดตามพวกเขามา ส่วนทางด้านอาและจูดี้ก็ได้ผุดขึ้นมาจากน้ำ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคืออานั้นมีความรู้สึกและความนึกคิดนั้นเหมือนมนุษย์แบบ 100%เหมือนเขานั้นเกิดใหม่อีกครั้ง แต่ผู้พันเกรมิโอพ่อของจูดี้ก็ได้ยิงมาที่หน้าอกของอาทำให้เลือดนั้นกระจายไปทั่วสระน้ำ แต่กระสุนนัดนี้ของผู้พันเกรมิโอทำให้พิสูจน์ได้ว่าอานั้นกลายเป็นมนุษย์อย่างเต็มตัวทำให้ผู้พันเกรมิโอนั้นเชื่อสิ่งที่จูลี่นั้นบอกว่าซอมบี้นั้นสามารถกลับมาเป็นคนได้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดังกล่าวทำให้โลกนั้นเปลี่ยนไป กำแพงที่สูงที่กั้นระหว่างมนุษย์กับซอมบี้นั้นถูกพังลง มนุษย์เริ่มเข้าใจซอมบี้มากขึ้นเมื่อพวกเขานั้นมีโอกาสกลับมาเป็นคน ส่วนพวกโบนี่ก็ถูกไล่ล่าและกวาดล้างโดยพวกซอมบี้ร่วมมือกับมนุษย์ มนุษย์เริ่มเห็นคุณค่าของซอมบี้และให้โอกาสซอมบี้ได้อยู่ร่วมกับมนุษย์ เพราะซอมบี้นั้นสามารถกลับมาเป็นคนได้ด้วยความรักและความห่วงใยจากมนุษย์ แล้วหนังเรื่องนี้ก็จบแบบ happy ending เป็นยังไงกันบ้างครับกับการสปอยล์ซอมบี้ที่รัก ใครมีความคิดเห็นยังไง ผมฝากคอมเมนต์ใต้คลิป แต่ถ้าเกิดว่าดูแล้วถูกใจผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ให้คุณผู้ชมได้ฟังอีกนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ